พร้อมครับได้แล้วนะคะครับผมมีทางสอูกนะนักตูดก็ได้ได้ครับผมเริ่มก่อนแล้วกันสวัสดีครับชื่อเยียนะครับโชติทัศเจษธนวชัยครับรับบทเป็นดลพันนะครับสวัสดีครับบีครับผมอภิสิทธิ์แสงมิ่งครับรับบทเป็นปอนครับคาแรคเตอร์ของคเ่นยคาแรคเตอร์ของเยียเนี่ยก็คือตัวดลพันเนี่ยจะเป็นเอเจนซี่หนุ่มหรือเป็นเหมือนแบบ ลูกค้ารายใหญ่รวยมากเก่งมากฉลาดมาก <c oughs> มาแต่นิสัยเนี่ยจะมีความเปะ๊ะความแบบสุภาพเรียบร้อยจะนิ่งครับครับผมส่วนตัวของปอนครับจะเป็นตะกล้องครับผมตะกล้องเป็นตะกล้องที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่ง <c oughs> ในวงการตะกล้องครับก็จะรับงานที่แบบอยากจะทําเท่านั้นนะฮะใช่ก็จะมีความเป็นศินลปินในตัวเพราะด้วยความที่เป็นตะกล้องนะมันก็จบทางด้านศินลป์มามันก็จะมีความเป๊ะอะไรมันก็จะไม่ค่อยสักเท่าไหร่ใช่คือชอบเล่นตัวด้วยใช่ครับ ชอบเล่นตัวด้วยเวลารับงานแล้วของคนในเรื่องนี้มันตนจุไหนที่เราได้มาเกิดอ่อ่าเขาคือตัวผมเองเนี่ยเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเอเจนซี่พี่แขกถูกต้องครับแล้วก็ตัวดีตัวเนี้ยตัวปอนเนี่ยเป็นตากล้องฟรีแลนซ์ขาประจําของเอเจนซี่พี่แขกเหมือนกันแล้วเราเนี่ยเห็นผลงานเขามาแล้วแบบตัวผลงานเขาก็ดีนะก็เลยอยากลองมาใช้งานสักหน่อยก<ๆ>็เลยเยลือกเรามาใช้ดู ใช้เงินฟาดปืงซึ่งผลงานผมก็เป็นที่ยอมรับนะครับไม่งั้นเขาก็คงไม่ใช้ผมผลงานประจักษ์แน่นอนฮะแล้วพอเขามาใช้เงินฟาดเราเป็นยังไงไปเลยไม่ยากยังไม่ไปยังไม่ไปอยู่แล้วครับผมด้วยความเป็นปอนก็จะมีความความหยิ่งทะนงในตัวเองแต่เขาก็เขาเรียกว่าอะไรเสนอมาในราคาที่แบบว่าต้องไปต้องไปดูดูวันนี้คือคิดว่าน่าจะมีมีวันนี้มีวันนี้คือจะเห็นเลยว่า เขาเนี่ยยอมด้วยค่าตัวเท่าไหร่เออเขามีเลทค่าตัวของเขาแน่นอนครับทุกภาพที่ถ่ายมาถ้าไม่มากพอเมื่อกี้เห็นพูดไปแล้วว่าเลิฟซีนของพวกคุณมันถึงขั้นระดับศาสตราจารย์ศาตาจารย์เอ้ยไม่กินแน่นัตัวทำไมทำไมไม่มีชื่อว่าด็อกเตอร์อะด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ดูดแต่ว่าด็อกอาขั้นไหนมันจะไล่ระดับปะคือจริงๆเนี่ย ต้องเรียกว่าทุกที่ไปหมดทุกที่จริงๆอี EP แรกอะบอกเลยว่าคู่เนี้ยจิบจิบแบบไม่มีอะไรเลย <laughs> แต่เป็แบบาเพิ่งพบลักพบปะแต่ว่า EP ถัดๆไปเนี่ยบอกเลยว่าทุกที่จริงๆคือ <laughs> ไม่รู้ว่าคูต้าสัรหาโลเคชั่นมาให้ทำไมเยอะๆขนาดนั้นตื่นเต้นได้ทุกที่ใช่ครับแล้วก็อ,อ NC ถือว่า เดือดมากดูเดือดมากถ้าดูจากเทเลอร์เขาเรียกค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นไปตามจำนวนอีพีที่เพิ่มขึ้นแสดงว่ามีทุกีดีจะพูดอย่างนั้นก็น่าจะได้หรือปะ่เกือบเกือบทุกอีพีครับเกือบเพราะว่าคู่นี้ดำเนินเรื่องด้วยแพชชั่นแพชชั่นฮะแพชชั่นล้วนๆเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเป็นระดับการเรียนรู้เข้าใจแต่เราเปิดมาก็คือเนิดเลยเปิดเลยครับผม เสมอเลยจริงๆเนี่ยเราต้องสอนคู่นั้นบางทีเราเราดูหลังมอนิเตอร์อย่างเงี้ยเราก็จะแบบต้องแก้ตรงนี้นิดนึงนะน้องต้องทำแบบนี้นะคะพี่ก๊อฟต้องทำแบบนี้นะคบเออสนุกครับสนุกมากสนุกมากรู้สึกไงตอนตอนทำงานตอนทำงานในกองใช่ไหมผมจะเป็นพวกที่แบบว่าถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายหรือว่าแบบเป็นช่วงพักของผมเนี่ยผมก็จะไปนอน ดีมากถ้าดูจากงานไว้ก็คืองานจัดใหญ่คือเขาจะเล่นใหญ่ทุกที่ <c oughs> แล้วก็ทุกอย่างคือสนุกมากคือในกองทุกคนก็จะน่ารักแล้วก็ทั้งทุกอย่างจะชิลมากครับใช่คาดหวังยังไงบ้างคะกับซีเร่องนี้คือจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเอนจอยไปกับมันเพราะว่าทีมงานทุกคนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยเต็มที่กับมันมากใช่ครับแล้วก็คบบาดหวังว่า จริงเราเชื่อว่าในเรื่องเนี้ยมันจะมีบทเรียนให้คนดูได้ได้กลับไปเยอะมากมันจะมีบทเรียนเรื่องความรักบทเรียนเรื่องการใช้ชีวิตต่ตางๆต้องได้กลับไปแน่นอนใช่ค่ะซีรีส์ช่องทางการรับชมที่<รอ>ไ,ไหนคะโอเคปาก <footsteps> ันเลยก็ช่องทางการรับชมนะครับจะรับชมได้ที่ทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับผมเวลาสี่ทุ่มครึ่งเนาะสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับทุกวันเสาร์แล้วก็ออนไลน์เวอร์ชันอันคัดนะครับทางไอฉี่นะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์เหมือนกันครับ ขอบคุณนะคร porque, ัขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะครับคุณนะครับหนึ่งแล้วคุณนะคะได้ครับโอเคครับได้ครับ